เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมารู้ถึงความสามารถของ trait แต่ละ trait นะครับว่าแต่ละ trait เนี่ยทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็ในการหา trait นะครับหรือว่าเจ้าตัว reroll ในการหาเนี่ยณตอนนี้นะครับในอัปเดตศูนย์เนี่ยจะมีที่หาตรงไหนบ้างนะครับเรียกว่าเป็นอัปเดตศูนย์นะในอนาคตเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานากันออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดในการหาที่ได้ง่ายมากขึ้นหรือรวมถึง game pass ที่เกมจะเอาเข้ามาในอนาคตซึ่งไม่รู้ตอนไหนนะก็จะมีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าทุกเกมหลายๆเกมจะมีนะก็เอาเป็นว่าเอาเป็นที่ณตอนนี้หาได้ก่อนละกันนะครับยังไงใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยละกันนะครับเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับสำหรับเรื่อง trait เนี่ยก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่อง trait นะเอาจริงๆมันมีเรื่องที่เราต้องพูดก่อนครับคือหลักๆเลยจะเป็นเรื่องของการใส่โค้ดและมันก็มีน้องๆหลายๆคนเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าการใส่โค้ดเนี่ยบางคนก็ใส่ได้บ้างบางคนก็ใส่ไม่ได้บ้างนะครับป่ะเดี๋ยวเราพาไปดูครับว่ามันใส่โค้ดยังไงนะครับผมแล้วทำไมมันต้องมีอะไรแบบ requirement ไหมหรือว่าอะไรยังไงนะป่ะเราไปดูพร้อมกันเลยครับอย่างแรกนะครับใน Discord เนี่ยก่อนที่เราจะมาดูหน้านี้นะจริงๆเขามีการประกาศแล้วนะครับตั้งแต่ในเรื่องของการที่ว่า จะใส่โค้ดได้นะครับจะต้องเลเวลห้าเป็นต้นไปบอกในไหนวะจำไม่ได้ <laughs> เออนะครับก็จะมีการบอกอยู่แต่เออกูจำไม่ได้แล้วอยู่ไหนวะ เออนั่นแหละสักอันหนึ่งนะครับไม่ได้ไม่ได้คิดหามาก่อนเพิ่งจะนึกได้ก็เลยพูดนะตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็น fact นะคิดว่าอ่ะนี่ฮะนี่นี่เขาบอกแล้วแล้วก็คือ to redeem the code the player need to be at level five or higher นั่นเองนะครับก็คือแน่นอนในการใส่โค้ดนะครับคุณจะต้องมีเลเวลอย่างต่ำคือเลเวลห้าหรือว่าสูงกว่านี้นั่นเองซึ่งหลายๆคนแอลแน่นอนเพราะว่าเฮ้ยคุณทำผมให้เรียนดีไม่ได้ครับแค่อะไรเงี้ยใช่ไหมเออก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเขาก็เนี่ยพยายามจะบอกอยู่ว่าโค้ดต่างๆเนี่ยมันจะมีแบบโค้ดที่ใส่แบบพวกเลเวลเออพวก gem หรือว่านี่ reward ที่ไม่ใช่เป็น reroll อ่ะคุณใส่ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยคุณผมใส่โค้ดเลเวลหนึ่งได้อะทำไมบางโค้ดใส่ไม่ได้ก็คือโค้ดที่เกี่ยวกับ reroll เนี่ยนะครับมันจะเป็นโค้ดที่เนี่ยเห็นปะ reroll token เนี่ยนะครับหรือว่า anything else นะครับก็คือจะต้องใส่ได้ตอนเลเวลห้าขึ้นไปเท่านั้นอันนี้คือเขาพยายามไม่ให้พวกเราเนี่ยรีไอดีง่ายจนเกินไปทำให้แบบเอ้ยเขาให้เข้ามาเล่นเกมอ่ะมันจะพยายามเอาจริงคือจะได้ไม่เหมือนเกมบางเกมอ่ะเนาะที่เข้ามาใส่โค้ดแล้วจบอะไรเงี้ยคือเขาต้องการให้คนเล่นเกมจริงๆเขาไม่ได้ต้องการให้คนเข้ามา reroll นะถ้าจะเล่นไปเล่นสองแบบนั้นดีกว่านั่นเองนะครับต่อมานะครับเรากลับมาในเรื่องของการใส่โค้ดเนี่ยเรารู้แล้วว่าเป็นยังไงถูกไหมต่อมาครับเราจะพูดถึงการสร้างเซิร์ฟเวอร์ละกันนะครับถามว่ามันสำคัญยังไงเฮ้ยบอกว่าเอาพี่ครับการใส่โค้ดทำไมต้องเกี่ยวกับการเซิร์ฟเวอร์ด้วยแน่นอนครับหลายๆคนไม่รู้ว่าการใส่โค้ดต้องเป็นเซิร์ฟใหม่หรือปะคุณจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับแต่บางทีมันก็เป็นเซิร์ฟเก่าอยู่บางทีก็ใส่โค้ดได้บางทีก็ใส่โค้ดไม่ได้บ้างซึ่งแน่นอนครับการใส่โค้ดจะแนะนำให้ใส่เป็นโค้ดล่าสุดเสมอก็คือสร้างเซิร์ฟวีตัวเองขึ้นมาครับกดนี่เลย กด config นะครับ หรือว่าตอนแรกให้เป็น create private server นะครับ พอคุณกดปุ๊บเนี่ย คุณก็จะได้แบบนี้มา แต่ว่าในหน้าที่เป็นแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ก็คือต้องตั้งชื่อเซิร์ฟก่อนใช่ไหมแล้วมันจะเข้ามาหน้านี้ ก็คือกดสีเขียวให้หมด กดตรงนี้เลย กดติ๊ก กดติ๊กนะครับ แล้วก็กด generate นะครับ ตอนแรกจะเป็นคำว่า generate นะ ไม่ใช่ regenerate นะครับ regenerate ก็คือมันสามารถแบบเอ่อเปลี่ยนลิงก์ได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งลิงก์อันนี้เนี่ยก็จะเอาไปเข้าเป็นเซิร์ฟ V ให้เพื่อนให้ใครอะไรเงี้ยแบบว่า อ่ะ มาแบกหน่อยส่งเซิร์ฟ V มาหน่อยซิก็คือเอาลิงก์อันนี้ไปให้เขานั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ พอเราสร้างมาเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าในการ shutdown ทำไงอ่ะ ก็คือกดปุ่มสามปุ่มแล้วแบบ เอ้า พี่ครับ มันมีปุ่ม shutdown นี่ครับ มันทำยังไงดีอ่ะอ่ะแน่นอนครับ เรากด refresh สักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ต้องมีคนอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะ จะเป็นเราหรือเพื่อนหรือใครก็ได้ครับ แนะนำให้เอาตัวเราเนี่ยแหละเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็แน่นอนครับ กด สาม ปุ่มขึ้นมา มันจะมีคำว่า shut down this server นะครับ ณ ตอนแรกเนี่ยเราอยู่ในเซิร์ฟมันก็ประมาณนี้ใช่ไหมกระโดดได้ไปไปมาๆนะครับ แต่ว่าถ้าพอเราเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่า shut down server มันจะเป็นอย่างนี้ครับ พอเรา shutdown ปุ๊บเรียบร้อย successful shutdown server เราจะทำการหลุดทันทีนั่นเอง แล้วพอเราหลุดเนี่ยมันจะกลายเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับ อันนี้ก็ให้เราออกเลย แล้วก็กดเข้าแบบใหม่ มันจะกลายเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่อย่างทันทีนั่นเองนะครับ แบบว่าไม่ต้องไปรออะไรเลย นี่คือวิธีการทำให้เป็นเซิร์ฟใหม่แบบง่ายๆนั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนครับ จุดเนี้ยหลายๆคนไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ ผมเลยมาแนะนำว่าการใส่โค้ดไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียวนะครับ ทุกเกมต้องใส่โค้ดแบบนี้ให้หมดเลยนั่นเองนะครับ มาแน่นอนครับ เรามาเริ่มถึงเรื่องนะครับ trade กันหน่อยละกันนะครับว่าความสามารถเป็นยังไงนะคือที่ผมต้องมาพูดเรื่องนี้ก่อนเนี่ยเพราะหลายๆคนเนี่ยจะถามเข้ามาเยอะมากผมก็เลยคิดว่าเอ้ยมันเกี่ยวกับการใส่โค้ดเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตาม จุดนี้หรือว่าวิธีนี้ใช้ได้กับทุกเกมนั่นเองนะครับตามนั้นเนาะเอามาครับเรามาดูเรื่อง trade กันนะครับเรื่อง trade เนี่ยมันก็จะมีหลาย trait ต่างๆอ่ะก่อนจะไปเรื่อง trait ลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ reroll token หาจากไหนอ่ะเมื่อกี้พูดแล้วใช่ไหมว่าโค้ดนะครับต่อมาเราสามารถหาได้จาก raid นั่นเองครับแน่นอน raid ไหนบ้างล่ะครับพี่ก็จะเป็น raid ในนี้เลยครับ ทุก raid เลยมันจะเป็น Marineford Infinity Shinobit Forest Knight นะครับ แต่ว่า Silent เนี่ยมันไม่มีนะ มันจะเป็นแบบในการตีบอสหรือว่าทดลอง damage ของเรานั่นเองนะ จะเป็นแค่ สาม แบบนี้เท่านั้นนะครับณตอนนี้นะ ก็คือหาได้หมดเลยวิธีการได้มาก็แค่ลงไปให้ผ่านนะครับ แล้วคุณจะมีโอกาสได้แบบนี้จะมันจะเป็น reroll shard นั่นเองครับ พอคุณได้ reroll shard เนี่ยแน่นอนผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลำบากมากๆ เพราะทำไมฮะ มันต้องเก็บถึง ห้า อัน มันคล้ายๆ Star Remnant ของเกม เอ เอ นั่นแหละครับ คุณต้องเก็บถึง ห้า อัน คุณถึงจะสามารถสุ่มได้นั่นเอง เห็นป่ะ อันเนี้ยผมจะมีขึ้นไหมอ่ะ ผมต้องเอาตัวละครเข้ามาใส่ก่อนไอ้เงี้ย ผมมีอย่างงี้ใช่ไหมมันจะเป็น reroll ขึ้นหนึ่งทับหนึ่งอันเนี้ยตัวละคร Legendary สามารถรีหาได้เลย อย่างเช่นแบบ Blue มาหรืออะไรอย่างเงี้ย สามารถหาแบบ Golden หา buff ที่เกี่ยวกับทองให้มันได้เลยนั่นเองนะครับ หาไปได้เลยนอกแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครอย่าง Mythic เนี่ยอย่างเช่นเอาเป็นโซกินอูแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น Mythic ระดับหนึ่งก็คือมันจะใช้ ห้า อันนะครับ ซึ่งคุณต้องหา ห้า อันเป็นต้นเลย เอาง่ายๆเหมือน เอ เอ เหมือน Anime Adventure ในการ reroll token แบบนี้เลยนั่นเองนะครับ และต่อมาครับ reroll token เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าหาได้จากไหนบ้างก็คือหานั่นแหละรวบรวมให้เป็น ห้า อัน ต่อมาเป็นโค้ดครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเติม แค่นั้นจบวิธีการจะได้ที่รีทีละครั้งเนี่ยก็คือโค้ดกับเติมเท่านั้นนะครับ แต่ว่าการที่จะได้เจ้าตัว Star Remnant หรือว่าเจ้าตัว Reroll Token นั้นเนี่ยได้มาให้ครบห้าก็คือลง raid นั่นเองนะครับหลักๆก็คือลง raid นั่นแหละอะประมาณนี้แล้วกันนะครับให้รู้กันคร่าวๆนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ ต่อมาครับเรามาพูดถึงเรื่อง trait กันหน่อยครับว่า trait แต่ละอันเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ มันมีทั้ง powerful swift range นะครับ adept radiant lightning นะครับ ascension fortune นะครับ ethereal แล้วก็ celestial golden astral aurora แล้วก็ zenith นั่นเองนะครับถ้าผมอ่านผิดไปก็ขออภัยจะเป็น zenith หรือว่า zenith ดีอะก็แล้วแต่คนอ่านละกันนะครับ จะเป็น zenith ก็ได้ zenith ก็ได้หรือว่าเอ่อ buff X ก็ได้แล้วแต่ที่คนจะมองนะ ผมก็ไม่รู้อ่านออกเสียงยังไงเหมือนกัน <laughs> มันอ่านค่อนข้างยากแต่ผมมองว่าน่าจะเป็น Zenith นะครับน่าจะเป็นแบบนั้นหรือว่า Zenith ว่ะเออไม่รู้เหมือนกันผมขออ่านเป็น Zenith แล้วกันนะถ้าอ่านผิดขออภัยจริงๆนะครับสำหรับเอ่อนักเรียนเกรดสี่ทุกคนนะครับขออภัยด้วยมาเรามาเริ่มกันเลยครับ แน่นอนเราก็ต้องนะครับทำการยึด Discord นะครับไม่ใช่ยึดต้องพูดว่าเราอิงจาก Discord แล้วกันนะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยสามารถหาได้จากที่หน้า Game News นั่นเองนะครับด้วย Game News เนี่ยเขามีบอกไว้เลยครับอ่ะเรามาดูกันครับ อย่างแรกเลยนะครับมันจะแบ่งแยกเลยระดับเอ่อแบบระดับ rare ถึง Epic ครับ Powerful เนี่ยก็คือกล้าม หนึ่ง กล้าม สอง กล้าม สาม ให้ตามนี้เลยครับ จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์เพิ่ม Attack นะ เพิ่มพลังโจมตีเท่านั้น ต่อมาก็จะเป็น Swift นั่นเองนะครับ ก็คือลดความเร็วการโจมตีทำให้ตัวละครนั้นโจมตีได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ตามลำดับนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็น Range นะครับ หรือว่าระยะการโจมตีครับ บวก ห้า เจ็ด แล้วก็ สิบ ตามลำดับนั่นเองนะครับ ต่อมาครับในระดับเอ่อ buff สีทองนะครับหรือว่าสีเหลืองนั่นเองก็คือ Legendary นะครับเล Radiant นะครับก็คือเพิ่ม range นั่นเองนะครับหรือว่าระยะการโจมตีถึง ยี่สิบห้า เลยนะครับ ต่อมา Adept นะฮะ buff ที่ทุกคนรักทุกคนชอบบวก อี พี แต่เราไม่รู้ว่าบวก อี พี เท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าก็รู้แหละว่ามันแค่บวก อี พี ตัวละครนะครับ ต่อมา Fortune นะฮะก็คือ buff ที่เป็นแบบไอ้เจ้าตัวที่การขุดเหมืองอะไรเงี้ยก็คือใส่ตัวละครตัวไหนก็ได้ในทีมนะครับมันจะมีโอกาสได้ gem เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ coin สิบเปอร์เซ็นต์น่าจะช่วยในเรื่องของการขายตัวละครด้วยแหละมั้งคือได้เงินเยอะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็การลงฟาร์ม Infinity เงี้ยได้ gem เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถามว่าได้ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เครื่องคิดเลขเลยนะครับต่อมานะครับตัว Lighting นะครับก็คือจะลบ เอช พี เอ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็คือเจ้าตัวรีบแบบสายฟ้านั่นแหละเนาะแล้วก็จะเป็น Ascension นะครับก็คือ Boss Damage ง่ายๆ ก็คือตัว buff ของเจ้า Reaper นะครับของ เอ เอ ก็คือทำ damage ใส่บอส สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเลย ง่ายๆ แค่นั้นเลยครับ ต่อมาเราจะพูดถึงตัว buff ระดับ Mythic หรือว่า trait ระดับ Mythic นะครับ Ethereal นะครับจะลบ speed นะครับก็คือทำให้ตัวละครเนี่ยเราตีเร็วขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ระยะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับและแน่นอนครับจะทำ damage ใส่ตัวละครนะครับธรรมดาก็คือ normal enemy เนี่ยก็คือพวกลูกน้องอะเอาง่ายๆนะครับ except ก็คือไม่นับบอสเข้าใจปะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเลย งงปะคือ buff ผีอะเอาง่ายๆ buff ผีอะครับคือตีเร็วขึ้นระยะดีและโจมตีลูกน้องแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่กับบอสไม่ได้ damage ตรงนี้นะ จะได้แค่ความเร็วการโจมตีแล้วก็ระยะ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือ buff ผีนะ ต่อมาครับ Celestial ครับ ก็รูปร่างคือพระจันทร์นั่นแหละ เอาง่ายๆครับ Celestial เนี่ยจะทำ True Damage หรือว่า damage ดำเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack ที่ตัวละครทำได้ครับ ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และก็ speed เนี่ยลดลงหรือว่าตีเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Attack บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าดีนะ Celestial นี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ต่อมาครับ Golden ครับ buff ตัวทองแล้วก็คือจะได้รับเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เออของ unit นะก็คือ unit นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครโจมตีหรืออะไรก็ตามจะได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของการที่เราฆ่ามอนได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวตังก็ได้รับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเลยนั่นเองครับ แล้วก็ damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ระยะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ง่ายๆเลย อันนี้ก็คือจะ buff คล้ายๆ Golden ของเกม เอ เอ นั่นแหละนะครับผมคล้ายๆในช่วงแรกเลยนะครับ ต่อมา Astral นะครับ ก็คล้ายๆเป็นยานอวกาศอะแต่มันก็คือดวงดาวเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือ damage จะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จะเป็นลด speed ในการโจมตีหรือก็คือโจมตีเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ระยะ ยี่สิบห้า ง่ายๆว่า buff นี้มันจะคล้ายๆ buff ของ Divine ของเกม Anime Adventure นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ Aurora buff นี้ผมว่าดีพอๆกับ Zenith หรือว่า C Knight เลยนะครับ ก็แน่นอนจะเป็น buff ที่เพิ่ม damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ทำการบวก speed เพิ่ม ผมไม่รู้ว่านี่เขาเขียนผิดหรือเปล่านะ ก็คือบวก speed ทำให้ตัวละครตีช้าถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ว่าหลายๆคนที่ได้ buff นี้ไปเนี่ย เหมือนจะตีเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ speed ลดลงอะนะ ประมาณนั้นผมไม่รู้ว่า bug หรือเปล่า แต่ว่าอันนี้อิงจากตามตัวที่เขาพิมพ์มาแล้วกันนะครับ ก็คือ เอส พี เอ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือตัวละครตีนาน หรือว่าตีช้าขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็ขึ้นประมาณสัก แล้วแต่เออก็เอาไปบวกกับไอวินาทีที่เรามีแล้วกัน แล้วก็ Max Placement สอง ก็คือวางได้แค่สองตัว ระยะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำ damage ใส่บอสเนี่ยแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมมองว่าดีนะ แต่ข้อเสียคือตัวละครจะตีช้าขึ้นนะครับผม แล้วก็บอส damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนเป็น buff เนี่ยได้เป็น damage ครึ่งหนึ่งของ Zenith มาแล้วก็ได้เป็น Ascension เข้ามาตีบอสแรงขึ้น ผมว่าเป็น buff ที่ดีนะ เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยบอสมันค่อนข้างถึก และยิ่งบอสหลายๆตัวจะมีเลือดเหลืองด้วยนะครับ การที่ได้เจ้า buff นี้ไปทำให้จบมอนได้ง่ายอย่างมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับ Zenith หรือว่า C Knight เนี่ยก็คือ unique ของเกมเรานั่นเองหรือว่าหลายๆเกมที่เป็น buff ที่โกงที่สุดครับ จะทำ damage แรงขึ้นถึง สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ทำการให้ตัวละครเนี่ยตีเร็วขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ระยะบวก สิบเปอร์เซ็นต์วางได้แค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้น ถือว่า damage จัดจ้านเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ตีเร็วขึ้นขนาดนั้นนะนะ แล้วก็ระยะก็ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นขนาดนั้นด้วย ก็ถือว่าพอสมเหตุสมผลในเรื่องของ damage นะก็เรียกได้ว่า damage คือ boost แบบหนักมากๆเลยนี่ก็คือพวกนะครับ buff ต่างๆ นานาที่เราจะสามารถหาได้นะครับว่าใครได้อะไรยังไงบ้างนี่ก็ดูรูปภาพเอาได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกข้อมูลต่างๆนะว่า buff ไหนน่าหานะครับ ต่อมาเราจะพูดถึงบ้างนะว่า buff ไหนควรมีบ้างตัวไหนเหมาะอะไรยังไงบ้างนะเอาเป็นว่าง่ายๆเลยจบๆ ตัวละครที่ควรมี buff รุ้งเนี่ยแน่นอนหรือว่า buff Zenith เนี่ยทุกตัวละครยกเว้นตัวตัง แค่นั้นจะเป็นตัวอะไรก็ได้ได้มาคือก็เก่งหมดนะครับแต่ว่าถ้าให้ดึงประสิทธิภาพตัวละครเนี่ยอย่างเช่นนะ buff ออโรราดีใครก็ดีเหมือนกับทุกคนทุกตัวเหมือนกันนะครับแต่ถ้าดีที่สุดเนี่ยผมมองว่าก็จะเป็นตัวละครที่วางได้สี่ตัวเป็นต้นไปแต่ไม่ต้องไปมองกันหรอกเอาเป็นว่าดีทุกอันสองอันนี้ได้ไหนมาไม่ต้องรีเลยครับโคตรดีโคตรเทพนะอันนึงอาจจะแบบเฮ้ยก็แค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็เยอะแล้วยิ่งคุณวางได้สองตัว damage ก็เรียกได้ว่าแทบจะเทียบเท่าซี Knight หรือว่าซีนิตเลยนั่นเองนะครับประมาณนั้นนอกแต่ว่าตัวละครตีช้าขึ้นนะครับต่อมา Astral เหมือน buff ดี วาย เลยครับเหมาะกับสายแบบพวก debuff หรือว่าอะไรเงี้ยพวกแบบเออสายแบบพวกหนวดดำพวกอะไรเงี้ยถามว่าต้องหามา Astral ไม่จำเป็นครับเอ่อพวกหนวดดำไปหาเป็น Radiant จะดีกว่าเพราะมันต้องการระยะนั่นเองนะครับส่วน Ethereal อะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นสายฟาร์มครับตีลูกน้องเร็วขึ้นเคลียร์ลูกน้องได้ดีนะครับแต่ว่าเรื่องบอสก็ต้องให้คนอื่นเป็นการจัดการอย่างเช่น buff Aurora หรือว่า Zenith เป็นต้นไปนั่นเองนะครับส่วนเอ่อ Celestial เนี่ยจะดีกับพวกสายแบบ damage over time พวกเผาไหม้พวกอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าแบบคุณหา buff ดีที่สุดอย่างนี้ไม่ได้ Celestial ถือเป็นอีกหนึ่ง buff ที่ดีครับเพราะว่า True Damage เนี่ยมันน่าจะนับไปกับเจ้าตัว buff เผาไหม้หรือว่า damage เผาไหม้ตรงนั้นด้วยนั่นเองแต่ว่าเกมเนี้ย damage เผาไหม้เราไม่ค่อยเห็นไงว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ Golden เนี่ยแน่นอนเหมาะกับพวกตัวต่างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่าง Speed Wagon แล้วก็บูมานั่นเองนะครับสองตัวละครตัวนี้นั่นเองนะอันนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครหรือว่าตัวไหนที่ควรหาบ้างนะลำย้ำเลยตัว damage หา buff ศูนย์จุดหนึ่ง ไปเลยครับแค่นั้นส่วน ศูนย์จุดหนึ่งห้า นี่จะเป็นตัวอะไรก็ได้ก็คือลองลงมามันใช้ได้ดีทั้งคู่นะครับก็อยู่ที่ว่าคุณจะได้ buff อะไรมาคุณจะรีไหมล่ะถ้าคุณบอกได้ buff นี้มาไหมครับรีเลยเชื่อผมอืมถ้าคุณสงสัยอ่ะคุณรีเลยนะครับถ้าผมทำคลิปนี้มาให้แล้วแล้วคุณยังสงสัยอยู่ก็ตามนั้นนะรีไปเถอะครับถ้าคุณไม่พอใจก็เอา buff ศูนย์จุดหนึ่ง ไปเลยเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะวางหนึ่งตัวไงก็เทพไงอ่ะประมาณนี้นั่นเองนะครับนี่ก็คือเรื่องของข้อมูลของ trait นะครับว่าหาจากไหนบ้างและตัวไหนเหมาะอะไรยังไงบ้างแล้ว buff แต่ละ buff มีข้อมูลความสามารถอะไรยังไงบ้างแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันยังไงใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ